นี่คือวิธีการกินเหล้าอย่างไรไม่ให้อ้วนแบบฉบับของโค้ชปูแน่นครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงวิธีการกินเหล้าอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้เราอ้วนนั่นเองครับผมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับผมนะครับผมเพิ่งไปปาร์ตี้กับทางที่บ้านมาครับ แล้วก็กินเหล้ามาหลายขนาดมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบียร์นะครับผมตัวของวอดก้าเป็นตัวของจินรัมอะไรพวกนี้ครับคือกินยับนะครับผมแต่ยังไงก็ตามครับ ผมมีวิธีการที่จะทำให้ตัวของผมเนี่ยผมยังคงมีซิกแพคอยู่ แล้วก็สามารถที่จะดูแลรูปร่างให้ยังคงมีรูปร่างที่ดีได้อยู่โดยที่ผมไม่ต้องกลัวที่จะอ้วนเลยครับผมนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ อย่างที่1ครับผมนะครับนั่นก็คือเมื่อคุณทานเหล้าเสร็จแล้วในวันนี้ครับผมในวันถัดไปนะครับในช่วง period ที่คุณเล่นสงกรานต์หรือว่าช่วง period ที่คุณหยุดยาวมาครับให้คุณเข้าสู่โหมดของการทำ low carb diet ทันทีครับสาเหตุเนื่องจากว่าการที่เรากินแอลกอฮอล์เข้าไปครับผมจะมีการสะสมไขมันในรูปของ visceral fat หรือไขมันในช่องท้องเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรครับผมเนื่องจากว่าตัวของไขมันช่องท้องนะครับผมมันเกิดขึ้นจากการที่ตัวของแอลกอฮอล์นะครับเข้าไปสะสมอยู่ในตัวของอวัยวะภายในของร่างกายของเรา ในที่นี้ก็คือตับนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับการที่เราทำ low carb diet จะเป็นการที่บังคับให้ร่างกายดึงเอาไขมันส่วนเกินที่อยู่ในช่องท้องเรามาใช้เป็นพลังงานหลังจากที่เราทำ low carb diet นั่นเองครับผมนี่คือความสำคัญอย่างที่ 1 ที่คุณควรจะต้องทำหลังจากที่คุณกินเหล้ามาแบบจัดเต็มนะครับผมอย่างที่2นะครับนั่นก็คือการฝึก weight training นั่นเองครับการฝึก weight training นะครับจะทำให้กลุ่มฮอร์โมนประเภท catecholamine นะครับผมก็คือกลุ่มฮอร์โมนประเภทอะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนเอพิเนฟรินนอร์เอพิเนฟรินนะครับผมคือกลุ่มฮอร์โมนประเภทที่แบบทำให้เราเนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็สามารถดึงไขมันส่วนเกินมาใช้เนี่ยนะครับมันออกมาเยอะมากๆเลยนั่นเองครับผมซึ่งผมบอกอย่างนี้นะครับถ้าเกิดคุณกินแอลกอฮอล์มาแล้วคุณไม่มีอาการ hangover นะครับผมหรือว่าคุณ hangover มาก็ตามนะครับแล้วคุณฟื้นตัวแล้วนะครับคุณค่อยไปฝึก weight training นะครับจะทำให้คุณสามารถดึงเอาไขมันส่วนเกินมาใช้เป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ผมบอกเลยครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณฟื้นตัวจากการที่คุณกินแอลกอฮอล์แล้วคือไม่ hang แล้วนะครับคุณไปเล่น weight นะครับคุณจะเจอว่าคุณสามารถกำจัดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยทีเดียวจากการที่คุณฝึก weight training นั่นเองครับผม มาในอย่างที่3ครับผมนั่นก็คือการฝึก cardio พื้นฐานครับต้องบอกอย่างนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเรากินแอลกอฮอล์ในปริมาณเยอะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบียร์ไวน์เหล้าหรือว่าอะไรก็ตามครับที่เป็นแอลกอฮอล์ครับผม คุณจำเป็นจะต้องฝึก cardio หลังจากนั้น เนื่องจากว่าคุณต้องกำจัดในส่วนของน้ำส่วนเกินที่ร่างกายมีการเก็บกักไว้ข้อที่1ครับผม2คือการฝึก cardio นะครับจะทำให้การไหลเวียนของเลือดมีความเป็นปกติมากขึ้นนะครับผมทำให้คุณรู้สึก healthy มากขึ้น และทำให้รู้สึกว่าคุณไม่หนืดนั่นเองครับ3คือเป็นการกำจัดไขมันส่วนเกินที่คุณสะสมไว้ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นในช่องท้อง หรือว่าในชั้นใต้ผิวหนังของคุณนั่นเองครับผมนะครับดังนั้นนะครับผมการฝึก cardio ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากหลังจากที่คุณกินแอลกอฮอล์เสร็จไปแล้วนั่นเองครับผมแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้วงเล็บที่ว่าคุณฟื้นตัวแล้วนะ คุณไม่เมาค้างแล้วนะครับผมอันนี้คือคุณสามารถฝึก cardio ได้นะครับซึ่งปริมาณในการฝึก cardio ในวันที่คุณ กินเหล้าเสร็จนะครับควรอยู่ที่เริ่มต้นนะวันละอยู่ที่ประมาณ 30-45 นาที หรือถ้าเกิดว่าใครไหวไปถึง 60 นาทีต่อวันได้ ก็จะดีมากๆครับ มาในข้อที่ 4 ครับผมนั่นก็คือการฝึก HIIT นั่นเองหรือว่าการฝึก High Intensity Interval Training ก็คือการฝึกแบบ cardio ความเข้มข้นสูงนั่นเองครับการฝึก cardio ความเข้มข้นสูงจะกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนอะดรีนาลีนออกมาในปริมาณที่มากครับผมทำให้มีการใช้ไขมันที่อยู่ในช่องท้องของเราออกไปอย่างมีประสิทธิภาพเหมือนกันเนื่องจากว่าไขมันในช่องท้องของเราครับผมมันมี receptor ตัวพิเศษนะครับผมที่จะรับกับแค่ตัวของอะดรีนาลีนเท่านั้นนะครับ ถ้ามันไม่เจอกับอะดรีนาลีนนะครับผมมันจะไม่ถูกปลดปล่อยออกมา ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราฝึก HIIT นะครับ จะทำให้การกำจัดไขมันในช่องท้องของเรา มันเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ง่ายดายเพิ่มมากขึ้นครับผม ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฟื้นตัวแล้วนะจากอาการเมาค้างหรือว่าจากอาการเมาครับ การฝึก HIIT นะครับผมจะช่วยทำให้คุณลดไขมันส่วนเกินที่อยู่ในร่างกายของคุณนะครับผมทั้งใต้ชั้นผิวหนังแล้วก็ในช่องท้องได้อย่างดีเลยทีเดียวครับผมนะ อันนี้บอกเลยครับ และการฝึก HIIT อีกอย่างหนึ่งคือ มันช่วยทำให้เกิด after burn effect นั่นคือการที่คุณสามารถเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่คุณฝึก HIIT เสร็จไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยอีก 24-48 ชั่วโมงเลยครับ ซึ่งจะทำให้คุณสามารถกลับมาอยู่ในสภาพที่ lean ได้เร็ว อย่างที่คุณต้องการครับผมหลังจากที่คุณหยุดสงกรานต์ไปแล้วนั่นเองครับ และมาในข้อที่ 5 ครับผมข้อสุดท้ายนั่นคือการทำ intermittent fasting นั่นเองก็คือการทำแบบอดอะนะครับผมคืออด 16 ชั่วโมง กิน 8 ชั่วโมง หรือว่าถ้าเกิดคุณสามารถอดได้ไปที่ 18 ชั่วโมง กิน 6 ชั่วโมง อันนี้ก็ยิ่งดีครับผมเนื่องจากว่าการที่เราทำ fasting ครับจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายมีการหลั่งของกลุ่มฮอร์โมนแคเทโคลามีนคือกลุ่มฮอร์โมนที่เป็นเกี่ยวกับอะดรีนาลีนเหมือนกับที่เราฝึก HIIT เลยครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับผมการที่เราทำ fasting ร่างกายจะมีการใช้ไขมันส่วนเกินออกไปเป็นพลังงานหลักนะผมซึ่งไขมันส่วนเกินในที่นี้นะครับผมจะมีทั้ง 2 อย่าง นั่นคือตัวของ visceral fat นะผมคือในไขมันช่องท้อง และตัวของ subcutaneous fat ก็คือไขมันใต้ชั้นผิวหนังครับผมและที่สำคัญคือมันจะกำจัดในส่วนของน้ำที่ร่างกายเก็บไว้แบบไม่จำเป็นออกไปอีกด้วยเช่นกัน และมันยังช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบภายในร่างกายเนื่องจากว่าเวลาที่เรากินแอลกอฮอล์เข้าไปครับผมมันจะเกิดการอักเสบขึ้นภายในร่างกายของเราในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราทำ fasting หลังจากที่เรากินแอลกอฮอล์เสร็จแล้วครับจะช่วย reverse effect คือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับผมกลับมาสู่สภาพที่ healthy ได้เร็วมากกว่าการที่เราคุมอาหารเพียงอย่างเดียวนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับฝากไว้เลยว่าการทำ fasting ช่วยเราได้มากๆ หลังจากที่เรากินแอลกอฮอล์แบบจัดเต็มไปแล้วเสร็จแล้วนั่นเองครับผม และนี่ก็คือ 5 อย่างครับที่คุณสามารถทำได้หลังจากที่คุณกินแอลกอฮอล์แบบโอ้โหดุเดือดเลือดพล่านอย่างที่โค้ชปูแน่นทำนะครับอันนี้บอกเลยนะครับว่าคือวันนี้คือหลุดจริงๆครับผมคือกินยับเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามครับผมนะครับผมก็มีวิธีการที่จะช่วยทำให้ตัวเอง สามารถรอดพ้นจากการที่ร่างกายจะมีการสะสมไขมันในช่องท้องได้ และทำให้ตัวเองเนี่ยยังคงมีความ lean อยู่ได้ และยังคงมีสุขภาพที่ดีอยู่ได้ครับผมก็ลองเอาไปทำกันครับถ้าเกิดได้ผลดียังไง ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ